สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ก่อนไปทำงานอากาศดีสาวก็เลยออกมาที่สวนหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ข้างกำแพงนะคะ ก็ปล่อยให้ขึ้นแบบธรรมชาติไม่ได้ดูแลนะคะ แล้วตรงที่แหว่งไปตรงนั้นสาวก็เคยปลูกต้น โหระพาใบแมงลักนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกทิวลิปเหมือนกันค่ะ วันนี้อากาศดีก่อนไปทำงานสาวก็เลยจะออกมาดูต้นกล้วยนะคะ ที่ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ เพราะว่าเมื่อวานทั้งฝนตกลมแรงแล้วก็ลูกเห็บตกนะคะ ก็เลยจะออกมาดูว่าเขามี สภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ จะโอเคอยู่ไหม อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกไว้ช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็รอดหิมะรอดหนาวมาได้นะคะ ข้างกำแพงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวจะพาไปชมต้นกล้วยหลังบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นสนามหลังบ้านนะคะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 15 องศานะคะ แต่ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะอุณหภูมิที่ 18-20 องศานะคะ อากาศดี สาวก็จะพามาชมต้นกล้วยนะคะ ที่สาวปลูกไว้ ว่าเขาจะรอดจากหนาวหรือโรคเชื้อราหรือเปล่านะคะ สาวก็ได้ทำความสะอาด แล้วก็ตัดเขาออกนิดหน่อยนะคะ สนามหญ้าหลังบ้านก็มีแต่ดอกฟันสิงโตนะคะ ที่ขึ้นเต็มเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นต้นฟันสิงโตก็เอามาทำอาหารได้นะคะ แต่ว่าสาวยังไม่เคยลองทานค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ ที่สาวปลูกไว้ เขาก็รอดหนาวนะคะ แต่ว่าเขามีเชื้อราขึ้นนะคะ เพราะว่าความชื้น สาวก็โกยเปลือกไม้อันนี้นะคะ ออกแล้วก็เอาฟางออก เขาก็โผล่ขึ้นมานะคะ แต่ว่าเขามีเชื้อราสาวก็เลยตัดออกครึ่งหนึ่งนะคะ ตัดต้นกล้วยอันนี้ออกนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ สาวก็ไม่แน่ใจว่าจะดูแลยังไงนะคะ สาวก็ตัดครึ่งนึงเหลือไว้ครึ่งนึงเผื่อเขาตาย อันนี้ไม่ได้ตัดนะคะ ยอดที่เขาโผล่ขึ้นมา แต่บางอันก็ยังมีเชื้อราอยู่นะคะ เขาก็โผล่เป็นใบตองเป็นยอดอ่อนขึ้นมานะคะ นี่ ใบที่ม้วนๆอยู่สาวดึงออกเขาก็เลยบานออกอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นยอด ไม่รู้ว่าเขาจะโตให้หรือเปล่านะคะ ต้นกล้วยดูแลยากมากในฤดูหนาวนะคะ อันนี้ ก็ยังมีเชื้อราอยู่นะคะ แต่ว่าก็มียอดอ่อนที่โผล่ขึ้นมาข้างในนะคะเนาะ เนี่ยข้างในนี้นะคะ ก็หวังว่าเขาจะรอดนะคะ ดูแลยากนิดหน่อย สาวก็ตัดออกครึ่งนึงเหลือไว้ครึ่งนึงนะคะ จากต้นกล้วยที่ปลูกหนึ่งต้นนะคะ เขาก็แตกหน่อออกมาเป็นหลายต้นเลย ยอดนี้ก็ดูซีดๆไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ ส่วนใบตองที่พันๆสาวก็ดึงออก เขาก็เลยแยกออกมานะคะ สาวก็ตัดไป4ต้น แล้วก็เหลือไว้อยู่ 4-5 ต้นเล็กๆนะคะ ต้นกล้วยก็หวังว่าเขาจะรอดนะคะ ดูแลต้นกล้วยในเมืองหนาวรอดหนาวแล้ว แต่ว่าโรคเชื้อรานี่ก็ขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าอากาศชื้นนะคะ สาวก็หวังว่าเขาจะรอดนะคะ สาวก็หวังว่าเขาจะรอดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นเลาส์วีเบนที่สาวปล่อยให้เขางอกแล้วก็ดอกโรยนะคะ เขาก็เลยขึ้นมาตามร่องหินแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สาวก็พามาชมแค่นี้นะคะ ก็จะขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ